มีหยังเฮ็ดวะ ดันซีซีก่อนพี่น้อง ดาวข่อยมันก็บ่ไปใส่มาใส่วะพี่น้อง เป็นแนวใดวะ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงอยู่นี่ล่ะ เป็นจังไดบุ เออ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  จะเบิ่งเด้อ ตาแรกข่อยสิชนะบ่ บ่เคยชนะตาแรกจ้า
2,000 years later. 2,000 years later.
เที่ย นะกูถึกลาดอีกแล้ว ใครลาดกูวะใครลาดกูวะ ความยากก็ละกัน มึงดีลาดกูบักอันนี้ หำหน่อยกูรู้แล้วมึงหำหน่อย ก้าวลาดกู ยิงมาตั้งหลาย เสียงผู้ใดวะ มันอยู่ไสวะ เอ้า ไสวะ สู ตัวหนึ่งก็จังอยู่ใต้นี่นี่ล่ะ ไหม
พบศัตรูแล้ว
เสียงตีนมันไหม สูเอาชนะซ้ำโอ้ยบัด258บ่ได้ค่ะผู้ใดจักตัว ปืนยังดีปะ ต้องปืนไกลแล้วแหละ เนาะ ต้องปืนไกลแล้วแหละ ไผมาสั่งศาสตร์ทำมาหากินซอยบ้าน125ว่าซั่น7ดาวหลายกะมูดาวหลายกะมูดาเมจหน่อยกะมูนะมึง <laughs> ไม่สร้างศาสตร์นะเด็กชายอะไรไม่รู้สร้างหลุมแล้ว เออ เอ้ยยิ้ม เห็นนะเมื่อกี้ไอ้เต้า ไอ้เต้าหน้าหืมไอ้เต้าหน้าหืม โผล่หัวมาหน่อยอยากยิงหืมไอ้เต้า <laughs> ตายป่ะน่ะตื่นระเบิดนะ โผล่มาหน่อยอยากยิงหืมไอ้เต้าจังเลยไอ้ ตราราเรา ล็อกเป้าแต่ยิงบ่ได้มันเปียไปยังวะเออมันเลยเออเพื่อนสวย แจมเลยเพื่อนอ้าวกูบ่ได้เห็นหยังเลยบัดน่ะ อ้าวเออเอ้า เดี๋ยวเด้อหมู
First blood.
ก็ตายวะกูงง มันก็ชุบกัน เอากูงงสู เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวถ่ายกูก่อนกูกำลังไป กูกำลังไปเพื่อนโอ้ยเอาแล้ว ล็อก ล็อก ล็อกเป้า ล็อกเป้าให้กู ล็อกเป้าให้กู เอาบ่แตกเสียบักปอบนี่ ปัดจิตโต มึงบ่มีเกราะเด้เพื่อน กูงงกับมึงเลย มึงบ่มีเกราะ damage ขึ้นหน่อยเถอะวะ เฮ้ย แบบใดวะ เปลี่ยนปืนแล้วกัน อิหยังวะ งงเด้นี่ งงเลยเด้นี่ ปากบ่ออก ไปทางไหนดีวะ อันนี้ฮาริกาโตก็ใส่มา อันนี้ อันนี้ตายแล้วไหม ตายก็เด้อ อันนี้ อันนั้นตายทำไมบ่ตายเด้อสูก็บ่ตายกูเด้อสู อันนี้อันนี้อันนี้เรียนไปหันเด้ เรียนญี่ปุ่นมาเพื่อนมันญี่ปุ่น เพื่อนมันอยู่ทางนั้น ใส่มือใส่มือเพื่อนมันอยู่รอพี่พี่ พี่พี่ ไต่เจ้าไต่เจ้าไต่เจ้าพี่พี่ เอาสูกูต้องไปหาสูบัดนี้ ยิงซอยอยู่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 ยิงถึกยังกับบ่รู้โอ้ยไปดอก บ่มีปืนไกลกูบ่มีปืนไกลกูมีแต่ปืนไกล เอาละเราจะนำมัน มันอยู่ไหน มันทำอะไรตรงนี้ล่ะ เตรียมยิงนี่ลมสอง ซ้ำอย่างเดียว สวย อีกตัวหนึ่งข้างเพื่อนๆ จะฝ่าเด้อ ขอปืนก่อน ฮันเนี่ย28 นัดอุนเต เดี๋ยวเพื่อความบ่ประมาทเฮาเปล่าปั๊มยาก่อนเดี๋ยวเฮาแตก มันอยู่นี่ได้บ้าง แน่ฮันแน่ฮันแน่ล้มไปสิเพื่อน เฮ้ยมันออกวงว่ะ2-1ละ สวยไปเลยน้องสาว สวยไปเลยเนาะ damage ข่อยขึ้นหน่อยก็มัน บ่เป็นหยังน้องสาวข่อยได้ซื้อก่อนแล้วเว้ยโย่โย่ นี่แหละ อุ้ย บ่ดอก ข่อยมีมินิยูซีอยู่ข่อยสิเล่นซอง8 นัดแล้วกะมินิยูซีเฮ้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 นี่คือปืนซัสของเราถึงแม้เราจะไม่ค่อยถนัดลูกซองเท่าไหร่นะช่วงนี้เขาบ่ถนัดลูกซอง อุนเตอุนเตอุนเต อุนเต ทำอะไรทางนั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอสิเบิ่งทางนี้ให้จ้ะอุ้ยมันหลบไปแล้วตัวนึง อุนเตอุนเตอย่าออกมาให้เบิ่งหน่อยอยากยิงคอ อยากยิงคอจังเลยโอ้ย มาบังยังบุ อุนเต อุนเตเป็นตัวหล่อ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 ยิงทำไมยิงทำไม เฮ้ยมีคนวะมีคนอยู่ทางนั้นวะ คนอยู่ซื่อนั่นวะ ยิงให้อยู่ ยิงให้อยู่ ยิงซอยกูก็ดู ยิงซอยกูก็ดู เพื่อนมึงยิงมันแม่ โอ้ย เออ สั่นก็แล้วแล้ว หูแตกบ่ PCX มึงนี่ ซั่วสิยิงได้ แล่นอ้อมดากมันไปอยู่เว้ย กูงึดหลายว่ะ โอ้ เปลี่ยนปืนดอก ปืนนี่บ่ดีคัก บ่ดีแน่ ตายไป AK ดอก เบ้ย บ่ได้เล่นสไนว่ะ เบ้ย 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 เป็น 9 เป็น 8 เป็น 9 ไปอีกเนาะ เป็น 9 เป็น 8 เป็น 10 ไปเนาะ เป็น 9 เป็น 10 เล่นสไนเปอร์บ่เด้ บ่เด้ บ่เด้ เอาความมั่นใจมาแต่ไส คิดว่าสิชนะแล้วแม่นบ่ เลยเล่นปืนหยังก็เล่นแม่นบ่ กูย้านแพ้คืนอยู่ มันอยู่ไสเบิดล่ะเฮ้ย บ่กล้าไปว่ะ อยู่นี่ดอก ยิงหยังเพื่อน โอ้ย ล้มอีกแล้ว มันล้มแล้วตัวหนึ่ง เจอ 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 ยิง ยิง ซ้ำ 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 เอ้า บ่ทันเบิดอยู่ติ เออ ยังอีกตัวเดียว เพื่อนออกมาเถอะ มึงอะ ปลิดชีพเจ้าของบ่เพื่อน เอาเนี่ย ขึ้นไปหาทีหลัง ขอตัวสุดท้าย เย้ ดับเบิลคิวไปดิ เอ้า กูก็บ่ได้เป็นเอ็ม ป๊าด แบบนี้นะแม่สู กูเล่นนำอีกได้บ่ ตาหน้า ฮะ ฮะ กูต้องการตี้แบบนี้นะ เนาะ